ค่ะสวัสดีกันแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้มาเปิดตู้มาหาบอนที่ เมื่อวานลูกค้า CF ไว้ลูกค้า F ไว้นะคะ มาหาดูบอนจะมาเลือกเอาบอนให้ลูกค้า เพราะว่าต้องมาคัดตัวที่คิดว่าแข็งแรงแล้วก็สวยที่สุด ในชื่อนั้นถ้าใคร F เข้ามาก่อนก็จะได้หาไม้ให้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ มีไม้ เริ่มโตขึ้นเยอะๆและหลายตัวหลายต้นก็ค่อยทยอยออกนะคะเพราะว่าเราต้องคัดไม้ตัวที่แข็งแรงออกให้ลูกค้าก่อนนะคะ เนี่ยประมาณนี้ก็เงินแสนเนาะเงินแสนก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ เงินแสนโบราณนะคะ ต้นละ100 บาทเนาะ ประมาณนี้นะคะต้นละ100 บาทเงินแสน ก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ ออกป้ายๆนะเงินแสนโบราณนะคะ ไม่ใช่เงินแสนปัจจุบันเนาะปัจจุบันมันจะออกสีชมพูนะอันนี้เป็นเงินแสนเก่านะคะ ต้นละ100 บาทมีเยอะมีจำนวนเยอะอยู่นะคะ มีหลายต้นอยู่นี่ก็รากก็โอเคแข็งแรงดีนะคะ นี่ประมาณนี้ ก็มีหลายต้นมีทั้งใน3 นิ้ว4 นิ้วนี่หน้าเขาประมาณนี้นะคะ เงินแสน เลี้ยงเป็นฟอร์มกอก็มีก็สวยนะที่เราก็ใส่ไป อันนี้ยังไม่ได้แยกเนาะมันเป็นไม้ชิ้นผ่า ชิ้นผ่าแบบว่าหลายๆ ชิ้นมารวมกัน อันไหนแข็งแรงแล้วก็จะ ค่อยๆเอาออกนะคะ เอาออก ค่อยๆหยิบออกไปปลูกลงในกระถางทยอยเอาออกไปทีละต้นทีละต้นสองต้นเนาะ ไอ้นี้ก็เป็นลูกไม้ มาหาให้ลูกค้า ต้นละ80 บาทนะคะ ใน YouTube นะ ถ้าลงในเพจก็150รวมส่ง แต่ว่าเราไลฟ์ใน YouTube ก็ราคาจะถูกลงกว่าหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ จะมีลูกค้าหน้าเดิมๆ ลูกค้าที่เคยเป็น CF กันก็ F กันประจำนะคะ ก็ให้ราคาเนี้ย80 บาทนะคะ ไม่ได้รวมส่งนะคะ ไม้ใบกลมเนาะ ไม้แข็งแรงดีนะคะ สวยๆ ถ้าเลี้ยงเป็นฟอร์มกอก็จะเป็นพันฟอร์มใบดกเนาะ ใบดกแต่ว่าทรงไม่สูง ก็จะน่ารักน่ารักเนี่ย ไม่ก้านไม่เกะกะเก้งก้างเนาะ วันนี้ก็มาหาเอาอัสดงให้ลูกค้า นะคะ อัสดงลูกค้า F อัสดง น่าจะเป็นต้นไหนนะ ต้นนี้เนาะนี่อัสดงนี่ มีอัสดงแล้วก็หยกกำมะหยี่มันก็จะคล้ายๆกัน แต่ก็ต่างมีความต่างกันอยู่ ถ้าหยกกำมะหยี่มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้หยกกำมะหยี่เนาะ อันนี้หยกกำมะหยี่นะคะ จะไม่เหมือนกัน ตัวนี้อัสดงนะ อัสดงนี่ อันนี้ของลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้ารับไปแล้ว ก็จะมาคัดไม้ให้ลูกค้า นะคะ อัสดง ในหนึ่งต้นนะคะ ก็มีหลายคนนะ เพราะว่าไม้คนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ แต่ละคนก็รักไม้ไม่เหมือนกัน ส่วนวันพฤหัสบดีก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าก็ มีฝากเลี้ยงไว้ก่อนก็มีเนาะ ก็เก็บไปก่อน ถ้าใครสนใจรับก็มีนะคะ เหลือประมาณ4ต้นนะคะ มันผ่าไม่ได้เยอะเนาะ ไม้เราก็ ผ่าจำนวนชิ้นก็ได้ไม่เยอะก็ได้ 80% มันไม่ได้งอกทุกชิ้นเนาะ อันนี้วันพฤหัสบดี100 บาทนะคะ ไม่รวมส่งสนใจทักมานะคะ ใครเกิดวันพฤหัสบดี หรือว่าสะสมตับจังตัดวันอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้ ก็เป็นไม้ออกเปื่อเลอะเทอะเลอะเทอะนะคะ150 บาทไม่รวมส่งนะคะ สวยๆ สีสวยเนาะตัวนี้สีสวย สีสวยอันนี้รุ่นพี่เขานะที่ให้ดูต้นคลิป นี่รุ่นพี่เขาสะดือแดงๆเป็นบอนใบใหญ่นะคะบอนใบใหญ่แล้วก็ ใบใหญ่ไม่พอแถมสูงใหญ่ด้วย เป็นบอนใครชอบทรงใหญ่ๆใบใหญ่ใบใหญ่แล้วก็ดกดก นะนี่อีกต้นหนึ่งนะคะให้ดูนะ นี่อันนี้อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะ5 นิ้วประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้5 นิ้วหน้าเขาประมาณนี้เนาะก็เป็นเหมือนกันทุกใบอะเปิดเลอะเทอะเลอะเทอะหน่อย <laughs> ใครชอบสายเปิดเนาะสวย ต้นแม่เขาสวยมากนะอยู่ในตู้อีกตู้หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตู้อนุบาลสำหรับไม้เล็กๆเอาไว้ปล่อยให้ลูกค้านะคะเอาไว้ปล่อย เอาไว้ออกจำหน่ายเนาะเอาไว้ออกแบ่งปันกันนะคะ มีอะไรนะ อีกตู้หนึ่งนี่จะไปหาอะไรนะศิลาเพชรให้ลูกค้า ส่วนตัวนี้วิมานชมพูใครสนใจใครสนใจนะทักมาได้นะคะวิมานชมพู นี่ได้มาในนามวิมานชมพูออกชมพูมากแล้วยิ่งใบใหม่ออกมายิ่งจะชมพูสวยเข้มกว่านี้อีกนะ เนี่ย เห็นไหม ก็สมชื่อเขานะวิมานชมพูใครชอบสายหวานสายหวานหวานก็มี เปิดดังๆด้วยเห็นไหม สวยก็น่าเก็บใบดกๆนะ อันนี้อะไรติดเดี๋ยวต้องเก็บออกนะเพราะว่ามือนึงจับโทรศัพท์มันไม่ว่างนะ นี่นะคะยังให้100 บาทราคานี้อยู่2 เดือนแล้วนะคะ ที่จริงก็อยากขึ้น150แล้ว วิมานชมพูนะคะ สวยนะคะน่าเก็บเป็นบอนใบดกไม่สูงนะคะประมาณเต็มที่ก็อยู่ประมาณที่ประมาณ30 เซนนะคะตอนนี้อยู่ที่15 เซนนะคะไม้เริ่มมีหัวแล้วแข็งแรงนะคะแข็งแรง เลี้ยงนานมากตัวนี้เลี้ยงนานแล้ว มีอยู่2 ต้นนะคะวิมานชมพูยังแบ่งได้อีก2 ต้น ฟอร์มต้นใหญ่ก็จะเก็บไว้ตั้งแม่ต่อนะอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะคะดูฝั่งนี้เลยอันนี้ปลูกพร้อมกันเนาะไม้ชิ้นผ่าพร้อมกันแต่แค่เราเปลี่ยนกระถาง นี่แค่เราเปลี่ยนกระถางเนาะเปลี่ยนกระถางให้เขาเนาะ เปลี่ยนกระถางเป็นไซส์6 นิ้ว5 นิ้วครึ่ง5 นิ้วครึ่งวิมานชมพูผ่าพร้อมกันเนาะแต่ว่าไอ้ต้นละ100 บาทนั้นเราไม่ได้เปลี่ยนกระถางแต่ตัวนี้เปลี่ยนกระถางต้นนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเนาะนี่ ต้นละ100 บาทก็อยากเปลี่ยนกระถางอยู่แต่ว่ารอเอาไว้แบ่งให้ลูกค้า ถ้ามีใครสนใจเราก็เลยไม่อยากเปลี่ยนกระถางถ้าเปลี่ยนกระถางแล้วเวลาขนส่งมันจะลำบากเนาะเพราะว่ากระถางใหญ่น้ำหนักมันก็จะเยอะค่าส่งมันก็จะหนักแม่ค้าด้วยเพราะว่าแม่ค้าก็ไม่ได้บวกค่าส่งเยอะนะคะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกปน.จะปรับค่าส่งขึ้นสูงมากเลย นะคะ ปีดปลายทางก็มีนะคะถ้าสนใจก็ทักเข้ามาคุยกันหลังไมค์ได้นะคะ สำหรับคนที่รับจริงไม่เทแม่ค้านะคะไม่ใช่ส่งไปให้แล้วไม่มีใครรับไม้นั่นสงสารไม้มากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปต้นต่อไปนะคะ ไม่เว่นเวอร์นะคะ ส่วนตัวนี้ชื่อว่าพัทยาพัทยาของเราออกแดงนะไม่ชมพูนะคะ พัทยา ตัวนี้ก็สวย ฝั่งนี้มันจะได้สีแดด ได้แดงได้แดดจัดมากเลยฝั่งนี้ แต่บอนเขาปรับตัวได้เขาก็จะไม่ไหม้นะ อยู่ในตู้อบแต่ว่าได้แสงเยอะไม่มีอะไรพรางด้วย ไม่มีสแลนพรางด้วยตัวนี้ อยู่ฝั่งนี้นะ มันอยู่ด้านทิศตะวันตก ตอนแดดช่วงบ่าย 2มาจนถึง5 โมงเย็น4 โมง5 โมงเย็นนี่ แดดตลอดสีเข้มมากเลย อันนี้พัทยานะคะ ถ้าสนใจให้ เท่าไหร่ดี เอา100 บาทไปเลยนะแม่ค้าก็ปล่อยปล่อยไป มันก็มีจำนวนนะ มีไม้มีจำนวน เพราะว่าจะผ่าอีกรอบแล้วแหละ แต่ว่าก็เหลือไม่กี่ต้นนะ ไซส์นี้ล็อตนี้ก็น่าพัทยาน่าจะเหลืออยู่ ถ้าเห็นที่เดิน เดินไลฟ์ไปนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ3ต้น แต่ต้นนี้สวยกว่าเพื่อนละต้นนี้สวยกว่าเพื่อนแล้วก็โตกว่าเพื่อนอยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะ ถ้าสนใจทักเข้ามาได้นะคะ พัทยา นะตับจังหวัดไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ชอบมันเป็นบอนลักษณะเป็นใบกลมๆแต่ว่าต้นเขาใหญ่นะเลี้ยงไปใหญ่ไม่ได้เล็กนะคะ พัทยาต้นไม่เล็กนะ เป็นบอนใบกลมแต่ใหญ่นะแข็งแรงด้วยนะคะ โอเคค่ะ ผ่านนะคะส่วนตัวนี้เป็นไม่ทราบชื่อนะคะ เรียกเป็นลูกไม้ นะคล้ายๆกับหวานเย็นแต่ว่าไม่ใช่นะคะ กระดูกเข้มมาก แล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะต้นนี้ก็เด็ดใบทิ้งไปแล้วก็หลายใบแล้วก็ไม้น่าจะมีหัวแล้วละรากสีน้ำตาลแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะก็อยากเปลี่ยนอยู่รอให้ลูกค้า F ก่อน ถ้า เที่ยวนี้ถ้าไม่มีใครเอาก็คงจะต้องเปลี่ยนกระถางละเพราะว่าเขาก็คงจะอึดอัดแล้วแหละใบเพราะว่าหลอดใหม่ออกมามันเล็กเริ่มจะเล็กแล้วเริ่มจะเล็กแล้วไม่มีธาตุสารอาหารแล้วนะคะ ต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาละสารอาหารน่าจะหมดต้นนี้ก็สวยนะคะ ก็อยากแนะนำ ให้ไป100 เดียวนะ100 เดียวแบ่งราคา สวยๆกันเลยนะ สวยมากดูกระดูกเขา ใครชอบสายหวาน นะเป็นบอนไม่ทราบชื่อนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่อยากแนะนำตัวนี้ชื่อว่าหวานเย็นคล้ายๆกับต้นเมื่อกี้ไหมแต่ว่าไม่นะอันนี้กระดูกเขาไม่เข้มเหมือนเมื่อกี้นะอันนี้มีชื่อว่าหวานเย็นนะคะ สวยต้นนี้ก็สวย สวยหวานเย็นต้นนี้เราก็ชอบแล้วก็เก็บสะสมอยู่เป็นบอน ใบใหญ่มากเหมือนกัน คล้ายๆกับต้นตัวเมื่อกี้แต่ตัวนี้มันจะออกหวานๆกว่ากระดูกก้านไม่เหมือนกันนะคะ กระดูกก้านไม่เหมือนกันนะ อันนี้หวานเย็นต้นนี้ให้ไป150 บาทนะคะ ยังราคาเดิมอยู่นะ มีต้นเดียวนะคะไซส์เล็กไซส์นี้หวานเย็นนอกนั้นเป็นไซส์แม่พันธุ์หมดแล้วสวย เวลาปลูกไว้เยอะๆรวมกันไว้ในดงเดียวกันนะเอาไปตั้ง แบบชนิดเดียวกันนะสวยมากนี่ตัวนี้หวานสวยนะคะ ชื่อว่าหวานเย็นนะคะ ตัวนี้หวานเย็น อีกต้นนะคะ ชื่อว่าซับมณีตัวนี้ซับมณี เหลือ2ต้นนะคะ ซับมณีเหลือ2ต้น ซับมณีเหลือ2ต้นไซส์นี้นะ ตัวนี้ให้120 บาทนะคะ เป็นบอนเก่านะคะ บอนเก่าเก็บเลยซับมณี สวยนะนี่120 บาทนะคะ ล็อตหน้าน่าจะขึ้น150 <laughs> รถหน้าน่าจะขึ้นจะอยากจะบอก150แหละแต่อ่ะ120ไปก่อน นะมันก็เลี้ยงนานแล้วด้วย100นี่น่าจะอยู่2 เดือนแล้วมั้ง <laughs> แต่แม่ค้าไม่เปลี่ยนกระถางอย่างที่บอกแหละมันขนส่งนะมันลำบากในการขนส่งในการแพ็คนะ เนี่ย ซับมณีนะคะชื่อว่าซับมณีนะสวยนะคะใครเก็บได้ก็เก็บนะคะ ต้นใหญ่ต้นแม่เขาก็สวยเขาเป็นบอน ไม่ใหญ่มากนะไม่ใหญ่มากกึ่งๆระดับกลางๆเนาะ เขาก็สวยนี่ประมาณนี้ จริงๆใบโคนอะไรเขาก็มีแต่เราก็ ชอบเด็ดใบทิ้งถ้าเกิดมันจะเสียแบบนี้เราก็ชอบนี่มันมีตำหนิอย่างนี้เราก็ เห็นไม่ได้แล้วก็จะเด็ดทิ้งแต่อันนี้เอาไว้ก่อนนะไว้ก่อนตัวหนึ่งตอนนี้วันนี้มาสายหวานนะสายหวานเป็นแถวเลย เดินขบวนเข้ามาเป็นแถวเลยอันนี้บอนกาบชมพูนะคะบอนกาบโบราณไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะได้มาไม่ทราบชื่อแต่ต้นแม่เขาสวยมากนะคะตัวนี้ก็อยากแนะนำแบ่งให้นะคะเอาไป180 บาท180 บาทนะคะมีไม่กี่ต้นนะ มันสวยนะนี่เห็นไหม มีไม่กี่ต้นนะสวยเป็นสีอย่างนี้เลยนะเนี่ยเป็นบอนกาบนะคะดูกาบเขานี่กาบเขาขึ้นอย่างนี้ นะคะกาบจนโตยิ่งโตนี่กาบถึงเกือบโคนใบเลยนะ ถ้าเขาโตนี่กาบเขาถึงโคนใบนะเขาไม่ได้แค่นี้นะแล้วไม่หายด้วยเท่าที่เลี้ยงมานี่กาบเขาไม่หายเขาจะเป็นอย่างนี้แหละจนถึงโคนใบแล้วก็สวยมากออกสีชมพูโอรสนะได้แดดจัดๆนี่สวยมากเนี่ยนะคะตัวนี้180 บาทถ้าสนใจไซส์150ก็มีนะแต่มันจะเล็กหน่อย100ก็มีนะคะ แบบราคาแบบ250ก็มีก็แล้วแต่ไซส์เพราะว่าไม้มันก็งอกไม่พร้อมกันเราจะขายตามขนาดของไม้หน้าไม้นะคะ เพราะว่าจะขายไม่ขายราคาเดียวกัน บางคนถ้าได้ราคา แพงไปก็จะน้อยใจว่าทำไมของเราซื้อแพงกว่าคนนั้นทำไมซื้อถูกกว่า ไม่เอาเราจะไม่ใช้วิธีนั้นเราจะใช้แบบว่าดูไม้ดูลักษณะของไม้ความเติบโตความแข็งแรงของเขาดูขนาดไปด้วยเนาะดูหน้าไม้ไปด้วยบางต้นชนิดเดียวกันหน้ายังออกมาสวยไม่เหมือนกันเลยนะคะ โอเคตัวนี้ก็ผ่านเป็นบอนกาบนะคะบอนกาบ ให้180 บาทนะคะ ใจก็อยาก25แหละมันสวย <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> แม่ค้านี่ ขายแบบตามใจตัวเองนะขายตามใจตัวเองแบบว่าตามใจแบบ เราเอาใส่ใจตัวเองว่า เราซื้อได้ในราคาไหน จะยึดตรงนั้นเราซื้อได้ราคาไหน เราก็ไม่อยากซื้อของแพงนะใจเราก็ไม่อยากได้ของถูกๆแต่ดีนะ ของถูกแต่ดีสวยถูกใจเราด้วยนะ180 บาท โอเคนะคะผ่านต้นนี้โอมาขุนศึกต้นนี้ลายมาแล้วนะคะกัดสีมาแล้วต้นนี้กัดสีมาก่อนเพื่อนเราไม่เลี้ยงต้นเดียวนะคะเราจะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอ เราจะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะลากมาแล้วเขาอยากไปเต็มแก่แล้วนะ นี่ตัวนี้ ขุนศึกนะคะสวยกัดสีมาแล้วกัดสีมาแล้วเดี๋ยวพาไปดูแม่เขาเดี๋ยวเทียบดูแม่เขาอันนี้มีอยู่2ต้นนะคะคือแม่ค้าจับรวมกันใส่2ต้นไม่เลี้ยงต้นเดียวนะ เราอยากได้ เลี้ยงถ้าเกิดเปลี่ยนกระถางปุ๊บหน้าเปลี่ยนละต้องเปลี่ยนเป็นไซส์6นิ้วหรือ8นิ้วนะถ้าเกิดกระถางใหญ่ขึ้นเขาหากินอาหารได้มากขึ้นแล้วเขาจะโตไว สีออกเร็วแสงพอนะอากาศได้สวยมากนะต้นนี้เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่เขานะคะเทียบกันนะคะต้นนี้ให้ไป200 บาทนะคะเดี๋ยวไปดูแม่เขาเนาะต้นนี้นะคะขุนศึกต้นแม่เขาเป็นไม้จอมเนาะ เป็นไม้จอมนี่ ขุนศึกเป็นบอนเก่านะคะเป็นบอนเก่าขุนศึกนะอันนี้ต้นลูกเขาแล้วก็ผ่าจากต้นนี้ นี่ลูกเขานะ ขุนศึกนะคะนี่ต้นแม่เขาผ่ารอบแรกรอบเดียว เป็นรอบแรกมีดแรกเนาะขุนศึกใครเก็บสะสมบอนเก่าไม้เก่าก็ เก็บได้นะคะนี่ขุนศึก ขุนศึกจะมีขุนศึก ชนะศึกชนะมารอันนี้เดี๋ยวงง อันนี้ขุนศึกนะคะแต่อันนี้ ชื่อว่า ไก่ทองแต่ว่าไม่ใช่ประเสริฐนะคะ คล้ายกันไหม ไก่ทองนะแต่อันนี้ขุนศึก คล้ายแต่ว่าไม่ใช่นะคะ นะ คล้ายแต่ว่าไม่ใช่ดูเม็ดเขา ดูเม็ดเขาสะดือด้วย สะดือด้วยไม่เหมือนกันเนาะคะดูดีๆนะ นี่ ต้องแยกให้ออกจับดู ลักษณะจับดู อันนี้ อะไร <laughs> ไก่ทอง เราต้องขานเขาประจำเลยต้องมาขานชื่อเขาประจำอันนี้มันจะออกเป็นเม็ดเม็ดเห็นอย่างชัดค่ะเป็นเม็ดเม็ดแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบเส้นแบบขาวๆเป็นเส้นๆเนาะเป็นริ้วๆหน่อยนะแต่อันนี้มันจะเป็นเม็ดอย่างเห็นชัดกว่านะ เม็ดเห็นชัดกว่าเห็นไหมต่างกันนะดู เปรียบเทียบ แต่อย่างอื่นดูลักษณะอย่างอื่นรูปทรงเอ่ยก้านใบเอ่ย ก็คล้ายๆกันแต่อันนี้ดูมีสะพาน นะมีสะพานตรงก้านใบ อันนี้ไม่เห็นมีแต่ออกเขียวเขียวสายบัวอันนี้เขาเรียกเขียวสายบัวนะมันก็เหมือนกันนะเขียวเหมือนกัน เนาะแต่คล้ายกันมากเลยถ้าเกิดไม่มีป้ายเนี่ยเราก็คิดว่าอันเดียวกันแหละแต่ว่าที่เด่นๆชัดๆก็คือเม็ดขาว นี่เม็ดขาวกระดูก เขาก็เป็นสีเดียวกับสีพื้นเลยกระดูก นะกระดูกให้ดู เม็ดเขียวเม็ดขาวกระดูกชัด แต่อันนี้มันไม่ค่อยชัดไหมกระดูกเส้นกลางใบไม่ชัดมันเป็นพื้นเดียวกับสีพื้นใบไปเลย แล้วก็หูอันนี้ยังขาดอีกนิดนึงยังไม่ถึงสะดือดี นี่อีกนิดนึง นี่อีกนิดนึงแต่ตัวนี้แหว่งถึงเลย นี่อันนี้ถึงเลย ต่างกันนะ ต่างกันอันนี้ถึงก้านใบเลยสะดือถึงก้านใบแต่อันนี้ยังไม่ถึง นี่ยังเหลืออยู่นี่ยังไม่ถึงก้านใบ เหลืออยู่ประมาณ เซน2 เซนประมาณนี้มันไม่แหวกถึงนะแต่อันนี้ถึงสะดือเลยนี่ สะดือถึงก้านใบเลยนี่ต่างกันอยู่นะคะโอเค อันนี้ให้ไป200 บาทถ้าใครสนใจมีหลายกระถางนะคะเราเลี้ยงเป็นฟอร์มกอลูกค้าสามารถเอาไปแล้วไปใส่กระถางอัพกระถางแล้วก็เลี้ยงให้ใหญ่เพราะว่าเราตั้งใจว่า ถ้าเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเอาไปโชว์เราไปตั้งโชว์ สวยแต่ถ้าใครต้องการเอาไปทำจำนวนก็ไปแบ่งแยกนะคะ อันนั้นก็แล้วแต่ลูกค้าแต่พูดถึงว่าถ้าเลี้ยงเป็นฟอร์มกอมันจะอลังการและสวยกว่านะเป็นพุ่มใบเยอะๆกว่าเนาะ อันนี้ที่มันน้อยใบเพราะว่าเราก็ต้องตัดทิ้งเพราะว่ามันคายน้ำ รากมันน้อยมันก็ดึงน้ำไปเลี้ยงลำต้นมันไม่พอก็ต้องตัดใบทิ้งมันก็เลยไม้จอมก็จะเป็นประมาณนี้แหละเราจะไม่เก็บใบไว้เยอะๆอันนี้ก็เป็นไม้จอมนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปดูไม้ให้ลูกค้าต่ออีกทีนึงลูกค้าเอฟไม้ไว้ก็จะมีศิลาเพชรนะ ลูกค้าจะรับศิลาเพชรก็จะเอาไปให้ลูกค้าศิลาเพชรก็ยังมีอยู่นะศิลาเพชรเดี๋ยวต้องมาคัดให้เขานี่ศิลาเพชรหน้าเขาก็สวยเป็นบอนเก่าเก็บเหมือนกันนะคะก็พยายามหาต้นที่สวยที่สุดให้ลูกค้าก่อนใครมาก่อนก็ได้ก่อนแต่ว่าต้นหลังก็ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ มันเล็กพอมันใบใหม่ออกมามันก็จะเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันสรุปก็คือลูกค้าทุกคนได้สวยไปทุกต้นเลย <laughs> ทุกคนเลยนะคะได้สวย เพราะว่าแม่เขาสวยไง ผ่าจากแม่สวยลูกก็สวยเอาไปก็เลี้ยงต่อดีๆเอาไปอบ ไปอบก่อนนะเพราะว่าไม้เล็กนี่แนะนำให้อบก่อน เพราะว่าเอาไปนี่ถ้าเลี้ยงไม่ถ้าไม่ดูแลเขาหน่อย เขาก็จะแกรนนะต้นเล็กนะ ลักษณะของเขายิ่งตอนนี้เป็นหน้าหนาวหรือเอาไม้เล็กไปนี่ต้องเอาไปอบก่อนนะคะ เพื่อควบคุมอุณหภูมิของเขาอันนี้ศิลาเพชรแล้วก็อะไรนะลูกค้าจะเอา น่าจะเป็นเพชรมณฑล เพชรลาหูอยู่ไหนนะ เนี่ยหาเขาก็เก็บเหมือนกันนะมั้ง อันนี้น่าจะเป็น เพชรมณฑลด้วยโอเคเดี๋ยวหาดูเพชรมณฑลให้มีกี่ต้น นี่เพชรลาหูนี่เพชรลาหู นี่เพชรลาหูน่าจะได้เพชรลาหูมันมีอยู่แค่3ต้นนะที่บอกลูกค้า เดี๋ยวคัดให้เขาเอาสวยๆให้ สวยนะป้ายมาเลยนะป้ายมาเลย เพชรลาหู ใบใหม่มันออกมาก็ รู้สึกจะไปป้ายเหมือนกันนั่นสวยนะ เนี่ยไม้ ที่เอาน้ำออกไปนี่วันที่2แล้ว เมื่อวานนี้ก็เข้าไปเก็บทำความสะอาดใบแล้วก็เปลี่ยนกระถางไม้ เปลี่ยนกระถางไม้เพราะว่ามันเป็นปีแล้วนะเราก็เปลี่ยนอัพเป็นจาก5 นิ้ว6 นิ้วเป็น8 นิ้วให้หมดเลยนี่ก็สวยเห็นไหมคะสวยบอนใบแข็งบอนใบแข็งส่วนมากที่สังเกตดูใบเขาจะไม่ค่อยดกนะ ใบไม่ค่อยดกอันนี้เป็นม้ากันทกะโบราณนะคะม้ากันทกะโบราณสวยมากใบแข็งด้วย ม้ากันทกะโบราณ แปลกหลอดใหม่ออกมาแล้วอันนี้น่าจะเป็นไม้จอมนะเราไปผ่า ไม้จอม เนี่ยม้ากันทกะ เนี่ยม้ากันทกะใหม่ที่เราเห็นมันจะเป็น ออกสีส้มๆเนาะแต่ชื่อมันซ้ำกันนะชื่อเหมือนกันอันนี้คนของโบราณนะคะเราได้มานานแล้วล่ะเคยทำคลิปไปแล้วต้นนี้ น่าจะผ่าเป็นมีดที่2แล้ว นี่ยิ่งใบแก่มามันแปลกนะ ใบแก่มามันแปลกๆนะมีป้ายมีเปิดๆแล้วมันออกเข้มๆด้วยนะ เนี่ยออกแบบ แดงเข้มๆช้ำๆเนาะ มันก็สวยในแบบของเขาในหลอดใหม่ออกมาแล้ว เห็นมีแววเปิดๆเลอะเทอะเทอะมาแล้ว <laughs> นะ อันนี้อะไร285 285นี่ ยังไม่ได้ผ่านี่เมื่อวานนี้เราก็มาจัดแจงเป็นกระถางให้เขาใหม่ นะคะ อันนี้ก็ไม้จอมออกมาจากถุงอบแล้ว นาคราชนะไม่ใช่พญานาคราชนะคะ นี่ก็จะทำความสะอาดบ่อเตรียมที่จะไว้ ไม้ไว้ใหม่ทำความสะอาดเขาไม่ให้มีความชื้นมากเดี๋ยวมันจะเป็นราแล้วก็มาสำรวจดูต้นไหนมีเพลี้ยลายแดงลง พยายามนะคะตัวไหนไม่เห็นมันเล็ดลอดอาจจะมีบ้างนะเราก็จะใส่สตาร์เกิลจีนี่เอาอยู่นะไม่ได้ใส่แป้งโรยหมาเนาะใส่สตาร์เกิลจีเพียงเล็กน้อย นะคะเพราะว่าหน้านี้มาหน้าหนาวมารู้สึกมันจะรู้สึกว่าจะมีไอ้อะไร แดงๆอ่ะตัวลายแดงมันมาเกาะอยู่ที่โคนใบแต่ก่อนหน้าฝนไม่ค่อยมีมามีหน้าหนาวสงสัยมันจะเข้ามาอาศัยความอบอุ่นในโรงบอลเนี่ยมั้ง คิดว่า <laughs> สวยๆนะไม้ เนี่ยใครสนใจก็ยังมีอยู่นะคะ อันนี้อะไรบัลลังก์นาค บัลลังก์นาคไม่ใช่ สำเภานาคบัลลังก์นาคมีอยู่มันเล็กอยู่นะบัลลังก์นาคเราก็มีนะ อันนี้นี่ลูกค้าจะเอา ชื่ออะไรนะ เพชรลาตี เพชรลาตีก็มี3ต้นนะแบ่งต้นละ100 บาทนะนี่ค่ะลูกค้าไปแล้วต้นหนึ่ง เพชรลาตีนะคะเพชรลาตีมี3ต้นเท่านั้นนะคะใครสนใจทักมาก่อนได้ก่อนนะคะ เอ๊ชนะมารด้วยนะลูกค้าชนะมาร ชนะมารหมดแล้วนะคะชนะมารต้องรอล็อตใหม่ยังไม่โต มีแค่ 3-4 ใบมันเล็กอยู่ยังไม่ปล่อยนะคะ ล็อตนี้ก็น่าจะหมดพอดีชนะมารนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้จะยาวไปแล้ว มาหาไม้ให้ลูกค้าแล้วก็มาคุยกันนิดๆหน่อยๆนะคะ นิดๆหน่อยๆยาวเลยนิดๆหน่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน มาดูไม้ในสวน ตรวจดูความเรียบร้อยเนาะเช็คกัน มาขานชื่อ เราจะได้จดจำชื่อไม้ด้วยทุกวันทุกวันเดี๋ยวสักวันเราก็จำได้หมด <laughs> นะแต่บางทีมันก็ อย่างว่าแหละไม้ใหม่ออกมาบางที หน้าไม้คล้ายๆกันบางทีก็สับสนเหมือนกันจำผิดจำถูกยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งจำไม่เก่งแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยหนุ่มๆสาวๆกันเนาะอายุมากขึ้น ก็ธรรมดา ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ แม่ค้าขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ ขอให้มีความสุขในการดำเนินชีวิตทุกคนนะคะ กับสวนรัศมี Green garden นะคะ ขออนุญาต ไปทำงานก่อนนะคะแล้วก็เคลียร์ส่งไม้ให้กับลูกค้า ฝากติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย